เหี้ยแย่ละ ทางตัน
เรา เราประตูแบบนั้นนึง
บอส Help me please Help me มันกำลังมา
แค่คน เจเจใช้หัวใจนำทางไป
ไม่เมื่อกี้มันเพิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ ไอ้
ใช้หัวใจนำทาง
ไป ไปไปไปทำอะไรเจ๊
Help me
เฮ้ยเจเจลงไปข้างหน้าแล้วก็ ลงไปข้างหน้าสุดเลยดิ
เดินมาดิ
ไปแล้ว
เดินมาดิ
ไปแล้วนะ
ไปไปไป
ไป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 
ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยเดินมาที่เราด้วย
ไปเดี๋ยวกูนำเองไปเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเอง
เชี่ย
กูไปขวา
ขอขอไปที่ทางเดิมนะ
ปอด
รอเจไหมรอเจจุดเกิดป่ะ
เชี่ย เอาทางตันอีกแล้ว เชี่ย
ไอ้วินอะวินไหนวิน
โอ้ขอโทษครับ
นี่ไงโอเค
อยู่ไหนวะ
มาตรงนี้
แนวผล แนวผล จี พี เอส เข้าไปไป
ขวาเมื่อกี้เราไปขวาใช่ไหม อันนี้เราก็มาซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปเจอ
อืม
ฟอร์ดอยู่ไหน
สามแยกสี่แยกมหาเจ็ด
เก็บ stamina ก่อนฟอร์ดให้เตรียมก่อนให้เตรียมก่อน
เราวิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เราอยู่จุดเกิดไหมเนี่ยเรากำลังวิ่งมาจุดเกิด
stamina
เออใช่
ใช่เหรอไป
เออเลี้ยวขวา
เราวิ่ง
กลับ
เราวิ่งมาจุดเกิด
กลับกลับ กลับกลับกลับเดี๋ยวกำลังกลับแป๊บนึง
เออกลับกลับมาก่อนกลับมาก่อนตั้งหลักก่อน
เที่ยวกูต้องเป็นคิริโตะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออตอนนั้นนะตอนขาตอนกำลังวิ่งกลับมาเจอ jump scare
เออดีนะ
โต๊ะเกือบระเบิดเลย
นี่ไงเจอแล้ว
ใช่เหรอนะ สวย ไปแล้วพวินนะ
นี่ รู้อ่ะ
กู
อยู่ก็หาย
ไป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 
กูอยู่บนแล้วกูอยู่บนแล้ว กูอยู่บนแล้วเจ
โอเคโอเค ฟอนนำเราด้วยนะ
อืม
เจอ jump scare ทีนึงนี่ลืมหมดเลย
ทางนี้ทางเดียวแล้วกูรอดเลยเว้ย
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทางทางตันสองทางเจเจดู
นั่นไงเจอเหมือนเราเลยเจอเหมือนเราเลย
map ให้หน่อยดู map
เจอเหมือนเราเลย
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจ๊
ใช่เหรอ ไม่ใช่ซ้ายเหรอ
เออเลี้ยวขวา เอาเลี้ยวซ้ายก็ได้นะ มันก็ได้ทั้งสอง
ก็คือไปเมื่อกี้เราจะซ้ายเมื่อกี้ รู้สึกเราเหมือนเราจะจำได้นะไอ้ที่ว่าพวินเจอทางตันสองทางอ่ะ
นั่งเรือ
นี่ไงสี่แยกนรก
เย็นแม่ผีเย็นแม่เย็น
นั่นไงเจอพวินแล้วเมื่อกี้มันเห็นพวินอ่ะ
เออเมื่อกี้
เย็นแม่
นี่ไงพวินอยู่นี่พวินเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้อ่ะพวินจะเลี้ยวขวาไป
โอ้ยโย
นั่นไง
มามาเลี้ยวขวา
วิน
สวยตรงไปตรงไปตรงไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเลย
เลี้ยวซ้าย
ตรงไปจน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้ผีมันอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งไป
เอ้าแต่กูรอดอ่ะ
กลับมาก่อน ฮะ
กูรอดอ่ะ
นั่นไงผีไปฟอร์ดไป ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาป่ะเลี้ยวขวา
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปฟอร์ดบอกไม่ใช่เหรอตอนแรก
เลี้ยวซ้ายเหรอ ไม่รู้อ่ะมึงไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ
เลี้ยวซ้าย เชี่ย
วิ่งเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป่าลมแบบนี้
คิริโตะโซโล่ผีอยู่คืนนี้จะไม่กลัวผีเด็ดขาด
พวินมันก็ตึงเกิน
พักพักก่อนไหมพักก่อนไหม
พักก่อนก็ได้
ทันไหมอ่ะ
เดินช้าๆเดินช้าๆเชี่ยทางตัน นี่ไงทางตันสองทาง <laughs> จุดจบของ solo player
อ๋อนี่ ขวาบนสุดอันนี้มันขวาบนสุดเองจะต้องเลี้ยวขวาเว้ย
ใช่เหรอ
เหี้ยเมื่อกี้คือทางออกแล้วไอ้สัส
เออ ต้องเดินทางขวาเมื่อกี้ที่เราผ่านมา ทางนี้อ่ะเออ
จุดจบ จุดจบของ solo player ไปทางไหนนะฟอร์ด
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
ไปนี่ใช่ไหม
ไม่ขอ
กูอยากออกแล้วไอ้เหี้ย
ยังไงนะฟอร์ด
ขอดูแมปก่อน
ไม่อยาก
จุดจบของ solo player เว้ย ฟอร์ดนำเลย
วิ่ง ไปไปไปโอเค
โอเค เก็บ stamina ไว้ดิเจอผีเลยเดี๋ยว stamina หมดแล้วจะเกิดความบรรลัย
นี่ไงมันจะมีทางซ้ายแล้วก็ตรงนะเราต้องตรงไป
โอเค
ทีนี้เรามันก็จะมีเลี้ยวซ้ายเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเสียง
เฮ้ยมามามา
เฮ้ยเดี๋ยวฟอร์ดรอด้วยดิ
มา
ฟอร์ด
เฮ้ย
เชี่ย เลี้ยวขวาใช่ไหมหรือว่ายังไงฟอร์ด เอาไง
เดี๋ยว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  เราอยู่ตรงกลางเราเลี้ยวขวา
มันต้องตรงไปเว้ยตรงไปตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
ไม่ไม่ไม่ทางนี้มันก็ไปได้
ไม่พวินมันไปคนละทาง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เชี่ยเชี่ยเสียงเท้า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นั่นไงเจอพวินละ
ทีนี้มันจะมี สี่แยกสองทางเอ้ยสองแยกสองแยกสองแยกสามแยกสามแยกสองแยกสามแยกเออตรงนี้แหละเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเราจะต้องเลี้ยว
โอเค ไม่ ไปนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้าย ไปซ้ายก็ได้ไปอุ้ยไปขวาดีกว่า
เอาทำไมอะ ซ้ายมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันมีทางตันอยู่นะเว้ย
ซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้
ซ้ายแล้วไงต่อ
ยังไงกันเนี่ยเนี่ย
ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปตรง
ผี
ต้องไปทางซ้ายตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ไป เชี่ยตรงไปแล้วไงต่อ เสียงหัวใจ
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หัวใจเต้นแรง หัวใจมันเต้นแรง
เฮ้ย
หัวใจมันเต้นแรง
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตกใจผมไม่วินตกใจผมไม่วิน
อ๋ออ๋อโอเค
หัวใจมันเต้นแรง
ตรงไปตรงไป
เก็บ stamina
ไปตรงไปตรงไป
เจตรงไปเลี้ยวซ้ายเหรอ เชี่ยเสียง
ตรงไปตรงไปเลยเลี้ยวซ้าย ตรงไป
เจ๊ รอดแล้ว
เราต้องไปทาง
ที่ที่กูบอก
เราต้องไปทางที่ผีมาเมื่อกี้แล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอประตูเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟอร์ดไม่เห็นเหรอฟอร์ดน้ำหน้าแล้ว
เออ
ฟอร์ดน้ำหน้าแล้วเมื่อกี้เรา
เฮ้ยเจไปมึมันต้องไปทางที่ผีมาเว้ยเมื่อกี้อะ
แล้วมันดัก
เออไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลย
เมื่อกี้เราเห็นเลยเว้ยฟอร์ดเดินไปประจันหน้ากับผีเลยอะ
ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอยู่ๆก็ไปอยู่ๆก็มาเลย
เอ้ยเดี๋ยวเรามานี่เรามาทางเดิมเรามาทางเดิมแล้วมันมีสองแยกมันมีให้เลี้ยวสองทางอะ ทำไงอะ
ไป ไปไปไปเราไป
มันมีให้เลี้ยวสองทางแล้วตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
มีเลี้ยวสองทางเหรอ ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา วินมายังเนี่ยวิน
เชี่ย ถึงทางจะออกแล้วเย้
ไปตรงไหน
เย้เรียบร้อย
เอ้า
สวย
อ่า
ไอ้เหี้ยกู
แล้วกูทำไงเนี่ย
ไอ้สมกับเป็น นี่กูสมกับเป็น solo player solo จริงๆเลยนะเนี่ย
อุ้ยเสียงแทงจริงๆ
ในที่สุด
หายใจเข้า
ในที่สุด
หัวใจจม
สวยสวยไอ้เหี้ยกว่าจะผ่าน
เจ็บโคตรโตอันก็
ในที่สุด
อ่ากว่าจะผ่านไอ้เหี้ย
อ่า
คิดคิดไงกับโดนตก
มันต้องแคปภาพไว้เป็นหลักฐาน
แมป เฮ้ยทำไมกดวิ่งไม่ได้วะ
มันไม่น่าให้มีมีให้กดวิ่ง
ไปเอ็มไอ
Where am I คุณอยู่ที่ไหน
ไม่ไม่ ฉันอยู่ไหน
เชี่ยโลกหลังความตายเหรอ
เทมเพล
เอ เชี่ย
พลาส
บ้านะ
คิดไงกับเฮ้ย
End of chapter one.
ได้